บ้านสวนอิตา อิยายสวัสดีเพื่อนๆจ้า มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเบิงนอเผือกค่ะ นอเผือกหรือว่าลูกเผือกเนาะ นี่คือลูกเผือกค่ะเพื่อนๆ ลูกเผือกของเรา เราก็จะเอาลูกเผือกแบบนี้ มาใหญ่ค่ะ เอามาใหญ่เต็มเต็มพื้นเลยค่ะ พอใหญ่เสร็จปุ๊บ อีตากะสิเอาฟางมาคลุมค่ะเพื่อนๆ เอาฟางมาคลุม แล้วก็รดอ่า น้ำยากันเชื้อราเนาะ อียายกำลังขนลงรถค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือ อ่า ลูกเผือกที่เราจะเอาไว้ทำแนว หรือว่าเอาไว้ทำพันธุ์เนาะ ขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ ปีนี้อีตาสิพาปลูก หนาแล้งค่ะ ปกติแล้วเขาจะปลูกกันช่วงหน้าฝนเนาะค่ะ เผือก แต่ว่าปีนี้อีตาสิปลูกช่วงหน้าแล้งค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำแนวหรือเอาไว้ทำพันธุ์ในช่วงหน้าฝนของปีต่อไปเนาะ นี่เผือกของเรา อีตาอียายก็สิใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สิใหญ่ไปเต็มพื้นเลยค่ะ ใหญ่อ่าสะสะกันกระจายกระจายกันออกเนาะค่ะ เพราะว่าขั้นเพิ่นทับถมกันแล้วนี่เพิ่นสิเป็นเชื้อราเนาะค่ะ เป็นเชื้อราแล้วก็ทำให้หัวเน่าเนาะ นี่เผือกของเรา ความจริงแล้วเราสิเอาไปขายค่ะ ทุกปีเราจะขุดขึ้นไปขาย แต่ว่าปีนี้อีตาว่าสิปลูก ปลูกไว้เฮ็ดแนวช่วงหน้าแล้ง นี่ เราจะปลูกเราจะใช้น้ำ ใช้น้ำจากฝาย ฝายของหมู่บ้านค่ะเพื่อนๆ ใช้น้ำจากฝายของหมู่บ้านเนาะ เพื่อที่จะเอามารดเผือกของเรา อียายกำลังขนลงค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่มารับชมค่ะ